โอเคพี่จริงๆแล้วเนี่ย เอ่อ สมการเส้นตรงกับสมการ วงกลมมันแตกต่างกันค่อนข้างเยอะพี่ นะครับ อย่างอย่างสามอันเนี้ยนะครับ อย่างสามอันเนี้ยหนึ่งสองสามเนี่ยนะครับ มันก็เป็นสมการเส้นตรงหมดเลย ใช่ไหมพี่อย่างสมมุติว่าอันแรกยิ่งดูง่ายเลย อันนี้เหมือน level H เลย ถูกไหมครับ เอ่อจริงๆอันนี้ก็ level H อยู่เนาะมันก็มีรูปนี้ก็คือให้แก้สมการสองตัวแปรอะไรเงี้ยก็อยู่ในรูปแบบนี้อยู่ นะครับถ้าจะทำให้ดีเนี่ยรูปรูปของสมการเส้นตรงที่ดีที่สุดก็คือ y เท่ากับลบ สอง x บวกสามโอเคไหมครับ อันนี้คือรูปที่ดีที่สุดนะครับ อืม ไม่มีสีขาวเหรอ โอเค นี่ครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ รูปที่ดีที่สุดก็น่าจะเป็น y เท่ากับ อืม สอง x ลบสิบ เนาะน่าจะดีที่สุดแล้วนะครับ อืม ทีเนี้ย จุดสำคัญของสมการเส้นตรงคืออะไร ก็คือการที่ y กำลังหนึ่งและ x กำลังหนึ่งด้วยเนี่ยทุกอันเลยเห็นไหมครับ y กำลังหนึ่ง x ก็กำลังหนึ่ง เนี่ยทุกอัน งั้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็จะเมื่อไหร่ก็ตามที่ x กำลังหนึ่ง y กำลังหนึ่งมันเป็นสมการเส้นตรงหมดเลยนะ โอเคนะครับ กี่นาทีเนี่ย เดี๋ยว กี่นาทีมาดูตรงไหน อ๋อหนึ่งนาทีห้าสิบสองโอเค อ่ะมาดูทีนี้มาดูสมการเส้นเอ่อสมการวงกลมบ้างนะครับ อันนี้คือสมการวงกลม ก็ดูง่ายนะนะครับเนี่ย x กำลังสอง y กำลังสองแต่จริงๆถ้าจะดูให้ดีนะ คือจริงๆเด็กจะไม่สับสนเรื่องสมการเส้นตรงกับวงกลมหรอก นะครับ เรื่องนี้มันก็ level M แล้วเนาะไม่น่าจะสับสนเรื่องนี้แต่จะสับสนเออไม่ใช่ M ด้วย N ถูกไหมครับ อ๋อ M เพราะมันปรับใหม่แล้วโอเค จริงๆถ้าจะให้ดีเนี่ยทำอย่างนี้ก่อนก็คือ เมื่อไหร่ก็ตามเห็นว่าไม่ใช่เส้นตรง อันนี้ไม่ใช่เส้นตรงแน่ y กำลังสอง x กำลังสองเนี่ยไม่มีทางเลย นะครับ เราจัดรูปก่อนให้ให้ x กับ y อยู่ฝั่งเดียวกันก็ได้เป็น x กำลังสอง บวก y กำลังสองนะครับเอานี่ไปฝั่งนี้เอานี่ฝั่งนี้เนาะเท่ากับหนึ่ง นะครับทีนี้ พอพอได้เป็นแบบนี้แล้วเรารู้เราดูต่อนะครับว่า เนี่ย บวกเนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามที่สามองค์ประกอบนะครับ เอ่อ หน้า x กำลังสองนะครับ กับหน้า y กำลังสองอ่ะ เท่ากันสัมประสิทธิ์นะ ก็คือหนึ่งใช่ไหมครับ สัมประสิทธิ์เท่ากันและเครื่องหมายบวก จบแล้วครับ อันนี้คือสมการวงกลม อืม x กำลังสอง y กำลังสอง นะครับ แล้วสัมประสิทธิ์แล้วเครื่องหมายตรงกลางเป็นบวก นะ เป็นสมการวงกลมเสมอเลย โอเคไหมครับ ซึ่งมันจะสับสนกับอันนี้เนี่ย อันนี้เนี่ย เห็นไหมครับ x กำลังสองกับ y กำลังสองเหมือนกันนะครับ ส่วนใหญ่เด็กจะตีว่าอันเนี้ยเป็นวงกลมหรือเปล่า นะครับ ไม่ใช่วงกลมนะครับ เพราะอะไร องค์ประกอบนี้ สัมประสิทธิ์หน้า x กับสัมประสิทธิ์หน้า y ไม่เท่ากัน โอเคนะ สัมประสิทธิ์หน้า x และหน้า y ไม่เท่ากัน เห็นไหมครับ อืม x กำลังสอง y กำลังสองมีเนาะ แต่สัมประสิทธิ์ไม่เท่ากัน แต่เครื่องหมายตรงกลางยังเป็นบวกอยู่ อันเนี้ยเป็นสมการ สมการ วงรี สมการวงรีอ่ะจะไม่ง่ายครับ สมการวงรีจะเหมือนกับสมการวงกลม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่างกันแค่ สัมประสิทธิ์หน้า x กับหน้า y ไม่เท่ากัน โอเคนะครับ ใช้ใช้ความจำของสมการวงกลมเป็นพื้นฐาน แล้วก็ต่อยอดว่ามันต่างกับสมการวงกลมยังไง โอเคไหมครับ เด็กจะงงนี้มากกว่า ไม่ค่อยงงหรอกว่า อืม สมการวงกลมกับสมการ เส้นตรงไม่ไม่ค่อยงง มันต่างกันเยอะนะครับ อ่ะ ทีนี้มาแบบที่สาม แบบต่อไปนะครับ x กำลังสอง y กำลังสองเหมือนกันเห็นไหมครับ สัมประสิทธิ์ ไม่เท่ากัน เนาะ เอ่อ จริงๆสัมประสิทธิ์เข้ากันหรือไม่ก็ตามเนี่ย ไม่ใช่ประเด็นเท่าไหร่นะครับ ประเด็นคืออยู่ตรงนี้ ตรงนี้เป็นเครื่องหมายลบ นะครับ อ่ะ ทีนี้มา เอาใหม่ เอาใหม่ y กำลังสอง x กำลังสองเนาะนะครับ แล้วตรงกลางเป็นลบ อันนี้จบ จบที่ตรงนี้แล้ว เพราะว่าตรงนี้เราสามารถรู้ได้ทันทีว่า เป็นไฮเปอร์โบลา จบแล้ว สัมประสิทธิ์ไม่ต้องดูแล้วก็ได้นะครับ ไม่ต้องดูแล้ว แค่ตรงนี้เป็น เป็น เป็นลบเนี่ย เป็นไฮเปอร์แล้ว นะครับ โอเคนะ ถ้าเกิดตรงนี้เป็นบวกนะครับ มันก็จะเป็นได้สองกรณีเนาะ วงกลม กับวงรี แต่ถ้าเกิดเป็นลบเนี่ย เป็นไฮเปอร์โบลา นะครับ โอเคนะ จบ ที่มันจะสับสนเพราะอะไร เพราะว่ามันมี x กำลังสองกับ y กำลังสองเหมือนกันไง โอเคไหมครับ อ่ะ ทีนี้มาอันสุดท้ายนะครับ จริงๆอันนี้ก็ค่อนค่อนข้างเด่นเด่นชัดนะครับ แล้วเราก็คุ้นเคยมากด้วยก็คือ x กำลังสองแต่ y อ่ะ อย่างนี้ ถ้าเป็นอย่างเงี้ย เรารู้แล้วไม่ใช่วงกลม ไม่ใช่วงรี ไม่ใช่ไฮเปอร์โบลา เพราะว่ามันไม่ใช่ x กำลังสองและ y กำลังสอง ถูกไหมครับ มัน x กำลังสองอย่างเดียวนะครับ เอ่อ ถ้า x กำลังสองอย่างเดียวเนี่ย มันจะเป็น เอ่อ อะไรครับ อะไรนะ เอ่อ พาราโบลา เออ มันจะเป็นพาราโบลานะ ถ้าทำให้ชัด เอาให้ชัดนะครับ เอาให้ชัดก็คือ พาราโบลารูป รูปที่ดีที่สุดของมันที่จะมองก็คือ y เท่ากับ เอ่อ x กำลังสองลบหก ถูกไหม เนี่ย ไฮเปอร์ ไฮเปอร์โบลาชัดๆ เห็นไหมครับ เนาะ ประมาณนี้ครับพี่ ดูก่อน มีอะไรตกหล่นไหม น่าจะครบนะ ไฮเปอร์ พาราโบลา เอ่อ การจัดรูปไฮเปอร์ไม่ ไม่ได้พูดถึงนะครับ แค่จัดรูป แค่จัดรูป คือก่อนที่จะจัดรูปอะมันต้องรู้ก่อนไงว่า อันนี้ไฮเปอร์ แล้วค่อยจัดรูปเป็นไฮเปอร์ อันนี้วงกลม แล้วค่อยจัดรูปเป็นวงกลม อันนี้วงรี แล้วค่อยจัดรูปเป็นวงรี ดังนั้นเนี่ยรายละเอียดการจัดรูปสามอันเนี้ยไม่พูดถึงนะครับ พูดถึงเฉพาะว่าแค่รู้ก่อน แล้วเดี๋ยวให้เด็กมันไป ไปรู้เอาเองว่าจะจัดรูปยังไง ถ้าเรารู้แล้วว่าอันเนี้ยเป็น เฮ้ย อันเนี้ยเป็นไฮเปอร์นะ ต้องจัดรูปยังไง โอเคนะครับ